สอนเกินเวลาสามนาทีแล้ว
เชิญครับครูเชิญออกไปได้เลยครับมันหมดเวลาแล้วเป็นไงล่ะครูเวลาผมมาสายไม่ให้เข้าห้องเรียนเวลาครูสอนเกินผมไล่ครูออกจากห้องเลยไปทุกปัญหาล้วนมีทางแก้ไขทุกอย่างจะจบลงอย่างง่ายดายเมื่อใช้สิ่งนี้กระดาษชนะทุกสิ่งสามสิบล้านพอไหมลูก
ครูถาม
อะไรมาก่อนสี่สิบเจ็ด
สี่สิบหกครับ
และทำไมเธอเขียนว่า เอ เค เออชิบหายแล้วกู
ขอโทษทีครับที่กูซ่าเพราะเก้าสิบห้ากูเต็มถังและนี่คือวิธีหลบ skeleton ของคนสองร้อย ไอ คิว ใช้รั้วกั้นมันไว้
มึงไม่ได้แดกกูหรอก
เมื่อผมลองกดเปลี่ยนช่องทีวีตอนแม่หลับ
อืมเอ้ยมึงเปลี่ยนช่องทำไมเด็ก
เพื่อนที่เริ่มทำตัวติ๊งต้อง ผมที่ชินแล้วพออยู่กับมันมาเป็นปี
ตามสบายเลยเพื่อน
ก็ว่าอาร์ ที เอ็กซ์ off ก็แมวปกตินี่ อาร์ ที เอ็กซ์ on น่ารักน่ารักมากๆรีบไปซื้อ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ไม่ใช่ตรงนี้เลยนะนัดเพื่อนไปเที่ยวตอนวางแผนมาอย่างเยอะสิบวันก่อนเที่ยวมาเป็นแก๊งเลยสามวันก่อนเที่ยวอ้าวเหลือสามคนวันจริง
กูไปเที่ยวแค่คนเดียวสงสัยการที่วางแผนกันไว้เนี่ยน่าจะงบหมดก่อน
เมื่อผมเล่น Minecraft ตอนเจ็ดขวบและใช้สิ่งนี้ผมตอนเจ็ดขวบ
ได้เวลาเป็นแฮกเกอร์อย่างสมบูรณ์แบบ
<laughs> ผมก็เคยทำมาทุกคนเมื่อสมองหยุดทำงานไปสามวิ
มองดูดีๆแล้วนี่มึงกาจะไม่ให้กูรับสายเลยใช่ไหมเนี่ย
เมื่อรุ่นน้องเดินผ่านผมที่นั่งอยู่เฉยๆใช่ฮะทุกคนเวลาที่ผมแอบชอบใครแล้วเขาเดินผ่านมาที่โต๊ะอาหารในโรงอาหารนะเพื่อนผมมันจะแซวตลอดเลยว่าน้องๆไอเนี่ยมันชอบน้อง
ไอ้น้องๆไอ้นี่มันชอบอ่ะ เขินชิบหาย
เมื่อคุณสอบผ่านวิชาที่ไม่คิดว่าจะผ่านแบบงงๆทั้งๆที่จริงเนื้อหาของวิชานั้นคุณไม่เข้าใจอะไรเลย
นายทำดีมากเลยนะเจอรี่
ที่กูเรียนวิชาอะไรอยู่วะเมื่อผมตั้งใจทำคลิปให้เสร็จ แต่คลิปไม่มีเสียงพูด เปิดพัดลมก็ร้อนนั่งในร่มแล้วก็ร้อน
กูว่าพัดลมกับร่มน่ะไม่มีปัญหานะสมองมึงมากกว่า
เมื่อผมกับเพื่อนที่ปัญญาอ่อนมาอยู่ด้วยกันสองนาทีต่อมา
ไปเลยเพื่อนมุ่งไปสู่ฮอกวอตส์ได้เลยวิว
ปัญญาอ่อนแบบคูณสองผมที่พยายามทำความเข้าใจในวิชาคณิตศาสตร์
ลบสองมันมาจากไหนวะเพื่อนมันคูณได้สองพันห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
แบบฝึกหัดของนักเรียนชั้นป หก
ชีโพส
เฮ้ยเพื่อนทำไมนายถึงชอบหน้าฝนวะ
นี่ไงหน้าฝนมีอะไรให้ดูตั้งเยอะแยะมากมาย
อาจารย์ครับผมลืมงานไว้ที่บ้านครับ
แต่เธอเรียนออนไลน์ที่บ้านนะ
การโกหกนี้ไม่สำเร็จ
มันจะเรียนได้ไงมึงเรียนออนไลน์ที่บ้านน่ะ
เมื่อพูดถึงสิ่งที่เร็วที่สุดในโลกเสือชีต้าเครื่องบินก็เร็วอยู่นะความเร็วของแสงอู้เร็วมากเวลาครูคณิตศาสตร์เขียนบนกระดาน
นี่แหละเร็วที่สุดแล้วตามไม่ทันสักที
กำแพงต่างประเทศอือหือลายอนิเมะสุดสวยสีสันสดใสกำแพงแถวบ้านเรา
เขียนอะไรลงไปเนี่ยเฮ้ยคนที่กูชอบเขาโพสต์ว่ะ
แล้วไงต่อวะ
คือกูไลค์คนแรกกูจะได้อะไรวะ
ได้แค่เพื่อนน่ะ คำที่ไปต่อไม่เป็น
อืมมึงจะพิมพ์มาทำไมแล้วกูจะไปต่อยังไงเนี่ย
ผมตอนเล่นน้ำอยู่แล้วมีอะไรลอยมาโดนขา
วิ่งดิรออะไร
เมื่อผมเห็นเพื่อนจูจีกับแฟนของมัน
อืมเป็นความรักว่ะเอาสเปรย์ดับกลิ่นมันสักหน่อยสิอันนั้นมันสเปรย์ไล่ยุงนะเพื่อนเออดีและนี่ก็คือชาไข่มุกในฝันของใครหลายๆคนนี่ไงชาไข่มุกมีแต่ไข่มุกเน้นๆชานิดเดียว
ฉันไม่ได้เกลียดวันจันทร์แต่วันจันทร์เกลียดฉัน
มันมักจะ กล้งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันจันทร์มันจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดเออตัดผมไม่ถึงคางนะคะ
ช่างตัดผมไม่ไม่แบบนี้ไม่ใช่
ใช่แบบนี้แหละทรงเขากำลังฮิตกูกลายเป็นโกตีเลย
ชาวเน็ตญี่ปุ่นเจอห้องสีฟ้าปริศนาในตึกร้างภายในห้องนั้น
มันคือห้องของเกมเมอร์ไงล่ะเกมเมอร์สามารถเล่นเกมได้ทุกที่
เมื่อพูดถึงบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กับชายคนนี้สองร้อยสามสิบ ไอ คิว เหรอโอ้ไม่ไม่ไม่
นี่ไงอาจารย์สามารถสอนได้ทุกอย่างในเรื่องธรรมดากลายเป็นเรื่องธรรมดา
ผู้ประกาศข่าวก็แล้วประกาศข่าวเรื่องโควิดยี่สิบ
นี่กูเป็นเป็นโควิดยี่สิบของมึงตอนไหนวะกูน่าจะเป็นไวรัสเวอร์ชันอัปเกรด
เวอร์ชันมังงะอือหือก็น่ารักนี่เวอร์ชันอนิเมะโอ้โหน่ารักมากเวอร์ชัน Netflix คนแสดง
นี่เป็นตัวบ้าเลยวะเนี่ย
อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับที่โดนลบไปนะเพราะว่าติดเหลืองนะผมได้ทำการตรวจสอบและนำมาลงใหม่นะครับต้องขออภัยสำหรับทุกคนด้วยนะครับอ่ะเราไปดูคลิปกันเลยเมื่อพูดถึงสิ่งที่หนักที่สุดในโลกหินก้อนนี้เหรอโอ้ไม่ไม่ก้อนใหญ่มันก็ไม่หนักหรอกนี่ไงนมลังเดียวนี่แหละแบกตั้งแต่โรงเรียนจนถึงบ้านก็ยังรู้สึกหนักเลยทุกวันนี้ผมที่คุยอยู่คนเดียวผีที่อยู่แถวนั้น
มึงคุยกับกูใช่ปะ
ผมตอนหกขวบที่กำลังแอบดูตุ๊กตาว่ามันจะคุยกันหรือเดินได้หรือเปล่า
ท่านแน่มึงจะเดินได้หรือเปล่าไอ้ตุ๊กตาคาวบอยมึงจะชวนกูไปโขดหินหรือเปล่า
ผมก็เคยทำมาทุกคน ใครเคยทำช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะผมใส่หูฟังฟังเพลงอยู่เพื่อนเฮ้ยมึงมึงผมที่ถอดหูฟังออก
ว่ามีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรเพื่อน
แล้วมึงจะเรียกกูหาพ่อ
เมื่อพูดถึงการรวยในปัจจุบันมีรถหรูมีทองมีบ้านไม่ไม่ใช่แบบนี้เติมเบนซินเก้าสิบห้าเต็มถัง
นี่แหละคือการอวดรวยทางอ้อมมาเลยน้องพี่จัดเต็มถังหนึ่งถังเพียวๆและนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่คุณอยากได้โทรศัพท์เคลื่อนที่และโทรศัพท์บ้านในเวลาเดียวกันจีเนี่ยไซเบอร์บัคสองศูนย์แปดแปดนี่คือของเล่นโซนิก <laughs> เนี่ยนะโซนิกกูเป็นโปลิโอเปล่าวะ